นิยายรักโรแมนติกเรื่องสั้น จากช่องจันทิราสตอรี่ ถ้าชอบฝากกดติดตามด้วยนะคะ
นี่นางดาว ฉันเรียกไม่ได้ยินหรือยังไง เด็กสาวสะดุ้งตื่นตามเสียงนั้นทันที น้านวลมีอะไรจะใช้ดาวหรือคะ มีสิ ถ้าไม่มีฉันจะเรียกหล่อนทำไม เสียงนวลสมัยซึ่งเป็นแม่เลี้ยงตวาดใส่ละอองดาว ช่วยผ้าไปรีดให้ฉันที บ้านผู้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปออกงานมีงานเลี้ยง แกเองก็ต้องไปกับฉันด้วย ให้ดาวไปด้วยหรือคะ ดุจดาวยิ้มกว้างด้วยความดีใจ เธอรู้จักกับท่านผู้ว่า สมัยพ่อยังมีชีวิตอยู่ ท่านเคยมาบ้านบ่อย ท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีและน่ารักมาก นวลสมัยบ่นพึมพำ ไม่รู้จะพาคนอย่างแกไปทำไม สามปีที่พ่อจากไป ดุจดาวอยู่กับแม่เลี้ยง และถูกข่มเหงรังแกมาโดยตลอด ทั้งๆที่บ้านก็เป็นบ้านของพ่อแม่เธอ แต่หลังจากที่แม่เสียชีวิต พ่อของเธอก็ได้แต่งงานใหม่กับนวลสมัย นวลสมัยถือว่าตัวเองได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อ เลยทำตัวเป็นใหญ่บังคับข่มเหงรังแกเธอทุกอย่าง บางครั้งเธอเองก็สุดจะทน อยากจะหนีไปให้ไกลแสนไกล แต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ที่บ้านผู้ว่า นวลสมัยกำชับดุจดาว ให้อยู่แต่ในครัว ห้ามไม่ให้เธอออกไปหน้างานโดยเด็ดขาด ดุจดาวก้มหน้าก้มตาเข้าครัว อ้าว หนูดาวไปไงมาไงล่ะลูก ป้าบัวแม่บ้านของท่านผู้ว่ากล่าวทัก สวัสดีค่ะป้า มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ โธ่แม่คุณ ไม่มีหรอกค่ะ ป้าว่าหนูออกไปข้างนอก ไปอยู่กับกลุ่มคนหนุ่มคนสาวจะดีกว่า ไม่ดีหรอกค่ะ หนูขอช่วยงานอยู่ในครัวนะคะป้า ป้าบัวมองดุจดาวด้วยสายตาที่รักและเอ็นดู และก็สงสารเป็นอย่างยิ่ง ใครๆก็รู้ดีว่าหลังจากที่พ่อของดุจดาวเสีย เธอก็อยู่กับแม่เลี้ยงเพียงลำพัง และนวลสมัยก็บังคับกลั่นแกล้งเธอทุกอย่าง ป้าบัวได้แต่มองด้วยความเห็นใจ และหวังว่าสักวันจะมีผู้ชายดีๆ มาพาเธอออกจากชีวิตที่เลวร้ายนี้เสียที ที่หน้างานณัฐวุฒิมองซ้ายแลขวาด้วยความเบื่อหน่าย เขารู้สึกเบื่อหน่ายกับความวุ่นวาย เบื่อคนที่มาลุมเล้า โดยเฉพาะสาวๆ รวมไปถึงนวลสมัย ม่ายสาววัยสี่สิบต้นๆ ที่ให้ความสนใจในตัวเขาจนออกนอกหน้านอกตา คุณนัทคะ ดื่มอะไรไหมคะ ไม่ครับ เชิญตามสบาย นวลสมัยตีสนิททั้งที่เพิ่งรู้จักกัน เธอรู้สึกพึงพอใจผู้ชายคนนี้มาก เขาหล่อเข้มภูมิฐาน ฐานะดี นวลสมัย แม่ม่ายสาวประชิดตัวเขาไม่ยอมห่าง จนสาวๆหลายคนในงานแอบมองด้วยความหมั่นไส้ ทานอะไรไหมคะ ไม่ ผมรู้สึกปวดหัว อยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ชายหนุ่มตอบเสียงเรียบ แต่แม่ม่ายสาวไม่ละความพยายาม ปวดหัวหรือคะ เดี๋ยวนวลจะไปหาซื้อยามาให้ นวลสมัยรีบพรวดออกไปโดยไม่ฟังเสียงเขา เพราะหล่อนอยากเอาใจชายหนุ่มนั่นเอง ชายหนุ่มบอกตัวเองว่าเขาต้องรีบออกไปจากงานก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะกลับมา นางดาว นวลสมัยเข้ามาฉุดแขนดุจดาว ช่วยไปซื้อยาแก้ปวดให้ฉันที ซื้อยา ใครเป็นอะไรคะนานวล แกไม่ต้องมาถาม แกมีหน้าที่ไปทำตามคำสั่งที่ฉันบอกก็พอ นี่เงิน รีบไปแล้วก็รีบกลับนะยะ ดุจดาวรับเงินมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดุจดาวเดินก้มหน้า เข้าไปในซอย ณัฐวุฒิบอกลาผู้ว่า แล้วขับรถออกจากงาน คืนนี้พระจันทร์สวย เขาขับรถช้าๆ กินลมชมวิว มองพระจันทร์ที่สวยงาม แต่จู่ๆก็มีเงาดำตัดผ่านหน้ารถ เขาเบรกรถด้วยความตกใจ รีบจอดรถข้างทาง แล้วลงจากรถ เขาเหลือบไปเห็นร่างผู้หญิงสาว นอนอยู่ข้างๆรถ ห่างจากรถเล็กน้อย คุณ คุณเป็นอะไรมากไหมครับ แสงจันทร์สาดส่องมองให้เห็นใบหน้า คนที่นอนอยู่ ใบหน้าขาวนวลกระทบกับแสงจันทร์ หน้ารูปไข่ ปากนิดจมูกหน่อย ณัฐวุฒิตะลึงมองไปชั่วขณะ เขาเผลอพูดออกมาลอยๆ งาม งามเหลือเกิน เขาเผลอใช้ฝ่ามือลูบไล้แก้มนวลสวย ดุจดาวเริ่มได้สติ เธอตกใจผวาลุกขึ้น คุณ คุณเป็นอะไรมากไหมครับ คุณเป็นใคร หญิงสาวกล่าวด้วยความตกใจ ฟื้นแล้วหรือครับ เสียงทุ้มที่ดังขึ้น ทำให้ดุจดาวต้องลืมตา เธอได้พบกับประกายตาคมกล้า ที่จ้องมองมาที่เธอ ใจเย็นครับ ลุกขึ้นกระทันหันแบบนี้เวียนหัวแย่ คุณเป็นลมสลบไปนะครับ คงตกใจที่รถผมพุ่งเข้าหา ขอบคุณนะคะ ดุจดาวจับตามตัวของตัวเอง ฉันไม่ได้เป็นอะไร ครับ คงแค่ตกใจ ขอบคุณนะคะ ฉันไม่เป็นอะไรแล้ว ฉันจะต้องรีบกลับ เธอบอกเขาพร้อมกับนึกขึ้นได้ ว่าจะต้องไปซื้อยา เงิน เงินฉันหายไปไหน แล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อยา ซื้อยาอะไรครับ เดี๋ยวผมพาไปซื้อ ส่วนเงิน ผมจะชดใช้ให้คุณ ต้องการเท่าไหร่ บอกผมมาได้เลย ถือว่าเป็นค่าทำขวัญให้คุณก็แล้วกัน ไม่ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ณัฐวุฒิแปลกใจ มองหญิงสาวอย่างค้นคว้า พึงพอใจ ที่ผ่านมาไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนปฏิเสธกับเงินของเขา แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่เหมือนผู้หญิงที่เขาเคยพบมา ยิ่งทำให้ชายหนุ่มอยากค้นคว้า อยากรู้จักตัวเธอมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณไม่รับค่าทำขวัญ ก็รับเงินไปซื้อยา แทนเงินคุณที่หายไปนะครับ ณัฐวุฒิพูดพร้อมกับยัดเงินใส่มือเธอ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวทำท่าจะเดินจากไป คุณ คุณจะไปไหน ให้ผมไปส่งเธอนะ เขาใช้มือมาจับที่แขนของดุจดาว แววตาเขาดูอ่อนโยนและจริงใจ หญิงสาวนึกขึ้นได้ว่าออกมาซื้อยานานแล้ว ป่านนี้นวลสมัยคงจะโกรธเธอ ดุจดาวตัดสินใจให้เขาไปส่งที่ร้านขายยา ในขณะที่ดุจดาวเข้าไปในร้านขายยา ณัฐวุฒิเฝ้ามองหญิงสาว ไม่ละสายตา ผู้หญิงคนนี้สวยใส เป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์ดึงดูดผู้ชายอย่างเขาเป็นอย่างมาก ซื้อยาเสร็จ ดุจดาวได้บอกที่อยู่ให้เขาไปส่งถึงหน้าบ้านท่านผู้ว่า ดาวจะลงตรงนี้ค่ะ ดาว คุณชื่อดาว ค่ะ ดิฉันชื่อดุจดาว คุณมาที่บ้านผู้ว่าทำไม ชายหนุ่มคิด เขาเพิ่งออกมาจากบ้านผู้ว่า แต่ตอนที่เขาอยู่ ทำไมเขาไม่เห็นดุจดาวเลย หญิงสาวไม่ตอบ รีบลงจากไป ด้วยความสนใจในตัวหญิงสาว และสงสัยเธอซื้อยาไปให้ใคร ชายหนุ่มรำเลียงเหตุการณ์ และอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาก็เป็นได้ จึงเดินตามหญิงสาวห่างๆ ดุจดาวเดินอ้อมเข้าหลังบ้าน ทันใดนั้น นางดาว แกหายไปไหนมา ฉันรอแกตั้งนานสองนาน มานี่เลยนางตัวดี นวลสมัยโกรธมากที่ลูกเลี้ยงหายไปนาน จนทำให้ชายหนุ่มรอยาไม่ไหวและหายตัวไป เธออารมณ์เสียและมาลงที่ดุจดาว แกไปอ่อยผู้ชายที่ไหนมา ใช่ไหม ไม่ค่ะนะนวลไม่ค่ะ หยุดนะ สองสาวหันไปตามเสียงนั้น คุณนัท นวลสมัยเรียกด้วยความตกใจ คุณหายไปไหนมา ฉันตามหาคุณแทบแย่ แม่ม่ายสาวรีบเข้าไปกอดแขนชายหนุ่ม ทั้งที่เพิ่งรู้จักกันเมื่อไม่นาน ชายหนุ่มไม่สนใจ ตรงเข้าไปหาดุจดาว ดุจดาว คุณเป็นอะไรมากไหม นวลสมัยร้องกรีด คุณไปรู้จักเด็กคนนี้ได้อย่างไร อ๋อ ที่แกหายไปเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เพราะแกไปอ่อยคุณนัทของฉันใช่ไหม เสียงของนวลสมัยเริ่มดังขึ้น ทำให้คนในงานพูกันเข้ามาดู มีอะไรกันหรือ เสียงผู้ว่าเจ้าของบ้านดังขึ้น อ้าว หนูดาว หนูก็มาหรือลูก ทำไมตาไม่เห็นหนูล่ะ ไหนนวลสมัยบอกว่าหนูดาวไม่ยอมมา นวลสมัยรีบเข้าไปหาท่านผู้ว่า หวังจะแก้ตัว ผู้ว่าชิงพูดก่อน เธอทำแบบนี้ไม่ถูกนะนวลสมัย ถึงดุจดาวจะไม่ใช่ลูกของเธอ เธอก็ควรจะเมตตาแกบ้างนะนวลสมัย ณัฐวุฒิยืนฟังอยู่ครู่หนึ่ง พอจะรู้เรื่องราวชีวิตของดุจดาวเพียงคร่าวๆ นวลสมัยพานโกรธ ดุจดาวที่ทำให้โดนท่านผู้ว่าตำหนิเลยหวังจะขายหน้าดุจดาว ว่าไงนางตัวดี บอกมาเดี๋ยวนี้นะ แกหายไปไหนตั้งนานสองนาน แกหายไปกับคุณวุฒิใช่ไหม ดุจดาวไม่ทันจะตอบ ใช่ครับ ณัฐวุฒิยื่นอกรับ แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไม่ชั่วอย่างที่คุณนวลสมัยคิดนะครับ ณัฐวุฒิเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ท่านผู้ว่าฟัง ฉันเชื่อแก ท่านผู้ว่ากล่าว แต่ฉันไม่เชื่อ นวลสมัยเอ่ย ฉันไม่เชื่อใจนาง เออ ฉันไม่เชื่อใจดุจดาว กรุณาเรียกคุณดาวให้สุภาพด้วยครับณัฐวุฒิออกโรงปกป้อง ทำให้นวลสมัยยิ่งโกรธ และอยากจะฉีกเนื้อดุจดาวออกเป็นชิ้นๆ ฉันไม่เชื่อ และฉันก็ไม่ยอม นวลสมัยเอ่ย เพราะเธอรู้ว่าณัฐวุฒิไม่สนใจเธอ และไม่ไว้หน้าเธอแล้ว เธอก็เลยจะเอาคืนบ้าง แล้วคุณจะให้เราทำยังไงณัฐวุฒิกล่าว ฉันต้องการเรียกร้องค่าเสียหายหนึ่งล้านบาท ในฐานะที่ฉันเป็นผู้ปกครอง ดูแลนาง ดูแลดุจดาว ณัฐวุฒิตอบทันที ตกลง และช่วยหาฤกษ์งานแต่งให้ผมด้วย ณัฐวุฒิมองมาทางท่านผู้ว่า ทุกคนในงานตะลึง ไม่นะ ไม่นะคุณวุฒิ ฉันไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้นะ เธอแค่โมโห แค่อยากฉีกหน้า และอยากแก้เผ็ดเขาทั้งสองคน แต่กลับเป็นการส่งเสริมให้ลูกเลี้ยงได้แต่งงานกับคนที่เธอรัก ด้วยความโกรธ เธอจะลุดเข้าทำร้ายดุจดาว เป็นเพ่อแก เด็กบ้า เป็นเพ่อแกคนเดียว หยุดนะ เสียงผู้ว่ากับเสียงณัฐวุฒิดังขึ้นพร้อมกัน จะเอายังไงหนู ท่านผู้ว่าถามดุจดาว หนูจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่ใจหนู แต่ตาอยากบอกหนูว่า ตาขอรับรองว่าณัฐวุฒิเป็นคนดีมาก ตาเชื่อว่าเขาจะดูแลหนูเป็นอย่างดี ดุจดาว ในตอนนี้สมองของเธอมืดแปดด้าน เธอจะเชื่อได้อย่างไร เพราะเธอเพิ่งรู้จักกับณัฐวุฒิ แต่ถ้าเลือกกลับไปอยู่กับแม่เลี้ยงก็ไม่ต่างอะไรจากตกขุมนรก เธอตัดสินใจแน่วแน่ เธอรอวันนี้ วันที่จะได้ออกไปจากขุมนรกสักที ถึงแม้หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตาม แกห้ามตกลงนะ แกห้ามตกลงนะ เสียงนวลสมัยกล่าว แกต้องอยู่กับฉัน ใจหนึ่งนวลสมัยก็อยากให้ดุจดาวออกไปจากชีวิตของเธอ แต่อีกมุมหนึ่ง ถ้าไม่มีดุจดาว ใครล่ะจะซักผ้า ทำกับข้าวให้เธอกิน ณัฐวุฒิเดินมากุมมือหญิงสาวด้วยความอ่อนโยน ในเวลานี้เขารู้สึกสงสารดุจดาวเหลือเกิน ตกลง ฉันจะแต่งงานกับคุณ ดุจดาวเอ่ยปากออกมา ณัฐวุฒิยิ้มให้ ในสายตาของเขา พยายามบอกให้เธอรู้ ว่าเขาจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ผมพร้อมจะจดทะเบียน และวางค่าสินสอดหนึ่งล้านบาทวันนี้ทันที ณัฐวุฒิกล่าว ดุจดาวมองณัฐวุฒิด้วยความสงสัย เธอรู้ว่าเขาทำไปเพราะสงสารเธอ และมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า แต่เขาก็ไม่ต้องลงทุนถึงขั้น ถึงขั้นต้องจดทะเบียนกับเธอก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเร็วมาก จนเธอตั้งตัวแทบไม่ทัน ดุจดาวบอกกับตัวเองว่าตัวเองฝันไปหรือเปล่า เธอได้จดทะเบียนกับผู้ชายที่ทั้งหล่อและรวย ผู้หญิงมากหน้าหลายตา ล้วนเสนอตัวให้เขา ไม่เว้นแม้แต่แม่เลี้ยงของเธอเอง
ก็อยากแต่งงานกับเขา
จะด้วยเหตุผลใดและวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ตาม เธอขอแก้ไขปัญหาของวันนี้เสียก่อน ดุจดาวคิด ขณะที่นั่งรถกลับกรุงเทพกับเขา ผู้ชายแปลกหน้า ผู้ชายที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีของเธออย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก่อนที่เธอจะหลับตาลงด้วยความเหนื่อยเพลีย
ดุจดาวลืมตา มองไปรอบข้างภายในห้องที่โอ่อ่าและโก้หรู ตื่นแล้วหรือคะคุณผู้หญิง ป้าแช่มแม่บ้านเอ่ยทัก คุณผู้หญิง ทำไมเรียกหนูว่าคุณผู้หญิงล่ะคะ ก็หนูเป็นคุณผู้หญิง ภรรยาของคุณผู้ชายบ้านนี้นี่คะ แม่บ้านพูดพร้อมกับส่งยิ้มให้หญิงสาว เธอลืมนึกไปเลยว่าเธอได้จดทะเบียนสมรสกับเขาตั้งแต่เมื่อคืน หลังจากนั้นเขาก็พาเธอมาที่นี่บ้านของเขา เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก จนเธอจับต้นชนปลายแทบไม่ถูก ป้าเรียกหนูว่าดาวจะดีกว่านะคะ ไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้หญิง แม่บ้านกล่าว ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น พร้อมกับประตูก็ถูกเปิดในเวลาต่อมา อนุวัฒน์เดินเข้ามาภายในห้อง ตื่นแล้วหรือดาว เขายิ้มให้หญิงสาวด้วยแววตาที่อบอุ่น ดุจดาวอยู่ในชุดนอนที่บางเบาทำให้เห็นรูปร่างและเนินอกที่อวบอิ่มของเธอ อนุวัฒน์เผลอมองอย่างหลงไหล เหมือนโดนมนต์สะก่อนที่เขาจะดึงสติกลับคืนมา ดุจดาวรู้สึกร้อนวูบวาบไปทั้งตัวป้าแช่มถอยหลังเดินออกไปจากห้องอย่างคนรู้งานป้าแช่มจะรีบไปไหนล่ะคะ อยู่ก่อนสิคะ ดุจดาวเรียก ชายหนุ่มอมยิ้ม และมองมาที่ดุจดาว หญิงสาวรีบคว้าผ้าห่มมาปิดตัวไว้ คุณทำแบบนี้ทำไมคะ แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นต้องจดทะเบียนสมรสกับฉันก็ได้นี่คะ หญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ๆ นั่งลงข้างๆเธอ เขายื่นมือมากุมมือของเธอไว้ และยื่นมืออีกข้างหนึ่งมาลูบที่ศีรษะของเธอ พี่รู้ว่าดาวคงจะสับสน และมีคำถามอีกมากมาย ที่ดาวยังไม่เข้าใจ แต่พี่เองก็ไม่รู้จะตอบยังไง พี่ยอมรับว่า ตอนนั้น เวลานั้น พี่ทำไปเพราะความสงสารดาวมาก ชายหนุ่มนิ่งคิด ก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะเอ่ยคำว่า และอาจจะมีเหตุผลอีกอย่างที่ทำให้พี่ทำแบบนั้นก็ได้ ชายหนุ่มพูดแค่นั้นแล้วก็หยุด หญิงสาวมองด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ ณัฐวุฒิหยุดพูด กำมือของเธอไว้แน่น และยังลูบผมของเธอ ชายหนุ่มบอกตัวเองว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงต้องเอาชีวิตทั้งชีวิต มาผูกติดกับผู้หญิงคนนี้ ทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน ชายหนุ่มผ่านผู้หญิงมามากมายแต่ก็ไม่เคยจะยึดติดกับใครแต่กับดุจดาวเขาสัมผัสได้ว่ามันไม่ใช่แค่ความสงสารแต่มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่เขาอยากค้นหาในตัวเธอ ด้วยความตื้นตันใจและเหตุการณ์ร้ายๆหลายอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ทำให้หญิงสาวกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว ชายหนุ่มยื่นมือมาปาดน้ำตาให้กับเธอ ไม่ต้องกลัวนะดุจดาวฉันจะไม่ฉวยโอกาส จะไม่มีใครบังคับจิตใจเธอ เราจะนอนคนละห้อง ถ้าคุณไม่เต็มใจ เราก็จะเป็นแค่พี่น้องกันขอให้เธอสบายใจหญิงสาวมองหน้าชายหนุ่มด้วยแววตาที่ซาบซึ้ง ในความเป็นสุภาพบุรุษของเขา แต่อีกความรู้สึกหนึ่งก็ใจหาย กับคำว่าพี่น้อง อย่างบอกไม่ถูกหญิงสาวยอมรับกับตัวเองว่า รู้สึกเชื่อมั่นและอบอุ่นใจเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆกับผู้ชายคนนี้มันเป็นความรู้สึกแปลกๆอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อาจจะเป็นเพราะเธอ ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่ญาติพี่น้อง และณัฐวุฒิเข้ามาให้ความสำคัญกับเธอก็เป็นได้ เช้าวันหนึ่งขณะที่ดุจดาวกำลังช่วยป้าแช่มทำกับข้าวอยู่ในครัว ณัฐวุฒิเดินเข้ามาในครัวอ้าววันนี้ไม่ไปข้างนอกหรือคะคุณวุฒิ ป้าแช่มรู้สึกแปลกใจ เพราะวันหยุดณัฐวุฒิไม่เคยอยู่บ้านเขามักจะออกไปสังสรรค์เที่ยวเตร่ตามประสาคนหนุ่มบางครั้งก็พาผู้หญิงมาบ้างแต่ระยะนี้ แม่บ้านรู้สึกได้ว่าชายหนุ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ดุจดาวเข้ามา ณัฐวุฒิไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยเลิกงานก็รีบกลับ และสังเกตได้ว่าเจ้านายมีความสุขมากตั้งแต่ดุจดาวเข้ามาป้าแช่มคิด และอมยิ้มอยู่คนเดียว ณัฐวุฒิเดินมาหยุดอยู่ข้างหลังขณะที่ดุจดาวขณะที่ดุจดาวกำลังจัดผลไม้อยู่ที่โต๊ะอาหารดาวเสียงเรียกข้างๆหูทำให้หญิงสาวตกใจเธอรีบหันกลับมา จนใบหน้าแทบชนกับชายหนุ่มด้วยความตกใจที่เขาเข้ามาใกล้จนเกินไป เธอก้าวขาถอยอย่างรวดเร็ว จนทำให้เธอแทบหงายหลัง ณัฐวุฒิยื่นมือ ประคองร่างของเธอและโอบไว้ดวงหน้าเขาเข้ามาใกล้ ณัฐวุฒิเป็นผู้ชายที่หล่อเหลาคมเข้ม จมูกโด่งตอบรับกับใบหน้าและมีดวงตาสวยคมหลายครั้งที่เขาจ้องมองหญิงสาวจนทำเอาเธอรู้ จนทำเอาเธอรู้สึกสะท้านอ่อนไหวไปทั้งตัวและหัวใจ จนเธอไม่กล้าที่จะสบตาและอยู่ใกล้ๆเขา ไม่ใช่เพราะกลัวเขาแต่เธอกลัวใจตัวเองแต่ตอนนี้เวลานี้ ใบหน้าและดวงตาคู่สวยของเขาอยู่ห่างจากหน้าเธอไม่ถึงคืบสายตาคมเข้มของเขา สะกดดวงตาคู่สวยของเธอ จนเธอทำอะไรไม่ถูกทำไม่ได้แม้แต่จะกระดุกกระดิกตัว เขาส่งความหวานมาทางสายตาแววตาของเขาล้ำลึกเหมือนเขาอยากจะกลืนกินเธอ บางครั้งก็สื่อออกมาว่าเขากำลังวิงวอนและอ้อนขออะไรสักอย่างจากเธอหญิงสาวเผลอเคลิ้มไปกับสายตาของเขา เพราะเธอเองก็มีความสุขเหลือเกินเวลาได้อยู่ใกล้ๆกับเขา ป้าแช่มป้าแช่มยืนตะลึงมองหญิงสาวอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะถอยออกไป ไม่ให้พวกเขารู้ตัว ชายหนุ่มไม่ได้สนใจว่าใครจะมองหรือ ใครจะเห็น โลกของเขาในตอนนี้มีแต่ใบหน้าและดวงตาคู่สวยของดุจดาว ชายหนุ่ม จ้องหน้าของเธอไม่แม้แต่กระพริบตาณัฐวุฒิบอกกับตัวเองและคิดอย่างมีแผนร้ายชายหนุ่มบอกกับตัวเองว่าเขาจะไม่ทนอีกต่อไปนับจากคืนนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่นอนคนละห้องกับเธออีกแล้ว ริมฝีปากจิ้มลิ้มของดุจดาวทำให้ชายหนุ่มเผลอตัว ก่อนที่ริมฝีปากของเขาจะปะทะกับริมฝีปาก กับริมฝีปากบางของเธออย่าค่ะ อย่าค่ะพี่วุฒิเดี๋ยวป้าแช่มเห็นเข้า อย่าค่ะพี่วุฒิเดี๋ยวป้าแช่มเห็นเข้า ชายหนุ่มเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าป้าแช่มอยู่ด้วยโดยหารู้ไม่ว่าแม่บ้านของเขาเดินออกจากห้องไปแล้วดุจดาวใช้โอกาสนั้นผลักตัวออกจากอ้อมแขนของเขา หนุ่มสาว ยิ้มให้กันอย่างเก้อเขิน หญิงสาวหน้าแดงรีบเดินออกจากห้องไป เธอเข้าห้องและปิดประตูขังตัวเอง อยู่ภายในห้อง เธอรู้สึกได้ว่าหัวใจของเธอยังเต้นแรง ภาพใบหน้าและแววตา ที่เหมือนจะอ้อนวอนของเขา ยังคงติดตาเธอ ซึ่งหญิงสาวรู้ความหมายในแววที่ซ่อนในแววตาเขาทุกอย่างเพียงแค่คิดเธอก็อายจนตัวสั่นและรู้สึกได้ถึงความสุขอยู่ลึกๆของหัวใจดุจดาวพยายามหลบหน้าเขาไม่ยอมเผชิญหน้ากับณัฐ เพราะเธอยังรู้สึกกลัวและอาย เย็นวันหนึ่งที่โต๊ะรับประทานอาหาร คุณวุฒิยังไม่ลงมาทานข้าวหรือคะป้า ดุจดาวถาม ไม่ค่ะเห็นบ่นว่าปวดหัว เห็นบอกว่าอยากให้คุณดาวเอายาแก้ปวดกับน้ำไปให้หน่อย คงกะจะทานยาแล้วก็นอนเลยมั้งคะ แม่บ้านกล่าวหญิงสาวไม่ได้คิดอะไร ค่ะป้า ดุจดาวเดินขึ้นมาพร้อมกับแก้วน้ำและยา เธอเดินเข้ามาเห็นชายหนุ่มนอนหลับตาพี่วุฒิคะ ดาวเอายามาให้แล้วค่ะชายหนุ่มไม่ตอบ ดุจดาวเดินไปวางแก้วยากับน้ำไว้ที่โต๊ะภายในห้อง ก่อนที่จะมานั่งลงข้างๆกายเขาดุจดาวเอื้อมมือไปแตะที่หน้าผากของชายหนุ่ม ตัวก็ไม่ได้ร้อน หญิงสาวพึมพำออกมา ทันใดนั้น ร่างของเธอก็ถูกดึงเข้ามากอด เธอไม่ทันได้ตั้งตัว เลยล้มลงมาทับบนอกของเขาอย่างจัง คุณวุฒิทำอะไรคะ ปล่อยดาวนะ เขาไม่พูดอะไร เอาแต่อมยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ ปล่อยดาวนะ คนบ้า เธอใช้มือทุบที่อกของเขา นี่แน่คนบ้าหัวเราะ ชายหนุ่มหัวเราะด้วยความพอใจ ก็ดาวอยากหลบหน้าพี่ทำไมล่ะ ชายหนุ่มพูด พร้อมกับรั้งตัวหญิงสาวให้ขึ้นนอนทับบนตัวของเขา ดุจดาวพยายามจะฝืนตัวลง แต่ชายหนุ่มไม่ยอม ปล่อยดาวนะคนบ้า ไม่ ไม่ปล่อย พี่จะไม่นอนคนเดียวอีกต่อไปแล้ว หญิงสาวหน้าแดง ถึงจะใบหน้าแทบติดกัน แต่หญิงสาวไม่ยอมสบตาเขา เพราะเธออายนั่นเอง ดาว ดาวจ๋า ดาว ดาวจ๋า คะ เธอเผลอตอบอย่างลืมตัว ณัฐวุฒิยิ้มอย่างพึงพอใจ หญิงสาวทุบอกเขาด้วยความเขินอาย คนบ้า ชายหนุ่มดึงร่างของเธอเข้ามากอดด้วยความรัก ใบหน้าของเธอแนบอยู่กับอกของเขา อยู่กับอกที่เปลือยเปล่าของเขา เขาใส่กางเกงชุดนอนขายาว โดยไม่ได้ใส่เสื้อ ดุจดาวรู้สึกได้ถึงความสุขใจ และร้อนวูบวาบไปตามเนื้อตัว มันช่างเป็นความรู้สึกที่แปลกเหลือเกิน เธอทั้งกลัว และอยากสัมผัสกับความรู้สึกนั้น หญิงสาวเผลอตัวโอบกอดเขา ดาว ผมรักคุณ ชายหนุ่มพูด พร้อมกับก้มลงมาจูบที่หน้าผากของเธอ พี่อยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยา ถึงพี่ไม่มีน้องสาว แต่พี่ก็ไม่อยากได้ดาวมาเป็นน้องสาวหรอกนะ ดุจดาวเงยหน้ามองสบตาเขา เธอยกมือลูบใบหน้าคมเข้มของเขา ดาวเองก็ไม่อยากเป็นน้องสาวของคุณค่ะ ทั้งสองมองสบตากัน ด้วยความรัก ด้วยความปรารถนา แล้วหลบหน้าพี่ทำไมล่ะ เขาพูดพร้อมกับลูบผมหญิงสาวด้วยความรัก ก็ดาวกลัวนี่คะ กลัวอะไรเด็กโง่ ชายหนุ่มพูด พร้อมกับกอดเธอแน่น กลัว กลัวใจตัวเองค่ะ ดาวกลัวจะห้ามใจตัวเองไม่อยู่ ชายหนุ่มพลิกตัวหญิงสาวลงข้างล่าง แล้วพลิกตัวเองขึ้นทับหญิงสาวแทน ชายหนุ่มก้มลงมากระซิบข้างหูของเธอ กลัวห้ามใจไม่ได้ แล้วจะห้ามทำไมล่ะคะคนดี พูดจบ ชายหนุ่มก้มลงมาจูบที่ซอกคอของเธอ หญิงสาวร้องออกมาด้วยความตกใจ อย่าค่ะ อย่าค่ะพี่วุฒิ พี่วุฒิอย่า อย่าค่ะพี่วุฒิเดี๋ยวก่อนค่ะ ชายหนุ่มชะงัก พี่ไม่ไหวแล้วนะดาว หญิงสาวลูบหน้าอกของชายหนุ่ม ค่ะ ค่ะ ดาวเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน แล้วจะห้ามพี่ทำไมล่ะ หญิงสาวกระซิบข้างหู ประตูค่ะ ประตูยังไม่ปิดค่ะ พี่วุฒิ หญิงสาวพูดพร้อมกับลูบหน้าอกของเขา พี่วุฒิคะ ดาวพร้อมที่จะทำหน้าที่ภรรยาแล้วค่ะ ดาวพร้อมที่จะทำหน้าที่ภรรยาแล้วค่ะ ชายหนุ่มไม่พร่ำอีกต่อไป เขาก้มลงมาประกบริมฝีปากบางของเธอ เขาดูดดื่มริมฝีปากของเธออย่างพึงพอใจ หญิงสาวเองก็เผลอดูดดื่มความหวานไปพร้อมกับเขา ชายหนุ่มดูดดื่มไปเรื่อยๆ บางครั้งก็อ่อนโยน บางทีก็เร่าร้อน ริมฝีปากของเขา ลูบไล้ลงมาที่ซอกคอของเธอ ดุจดาวรู้สึกร้อนไปทั้งตัว และเธอก็ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใด แต่กลับให้ความร่วมมือกับเขาชัด ทำให้ชายหนุ่มพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง หญิงสาวบอกกับตัวเอง ว่าเธออยากทำให้คนที่เธอรักมีความสุข จะพยายามตามใจเขาทุกอย่าง ขณะที่เธอกำลังเคลิ้มและเพลิดเพลินไปกับเพลงรักไม่รู้ตัวเลยว่าเสื้อผ้าของเธอและเขา ถูกถอดออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เธอก็ไม่ได้ใส่ใจกับมันแล้ว ดุจดาวรู้เพียงว่าเขาทำให้เธอมีความสุข เขาทำให้เธอลืมเรื่องร้ายๆร้าย ทุกอย่างในอดีตจนหมดสิ้น เขาและเธอได้ตกเป็นของกันและกัน ขณะที่เพลงรักของเขากำลังบรรเลง หญิงสาวพร่ำเรียกแต่ชื่อของเขา พี่วุฒิคะ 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 ชายหนุ่มเองก็พร่ำเรียกแต่ชื่อของเธอ ดาวจ๋า ดาวจ๋า ร่างบางๆของเธอ ถูกโยกไปตามจังหวะ และแรงกระแทกของเขา หญิงสาวแทบจะหายใจไม่ทัน และแล้วทุกอย่างก็สงบลง เขานอนทับบนร่างของเธอ โดยไม่ขยับเยื่อนด้วยความเหนื่อยล้า ดุจดาวโอบกอดผู้ชายที่เธอรัก พร้อมกับกระซิบข้างหู เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะที่รัก ชายหนุ่มยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ณัฐวุฒิบอกกับตัวเอง ว่าผู้หญิงคนนี้คือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา และชีวิตเขาคงอยู่ต่อไปไม่ได้ถ้าขาดเธอ เช่นเดียวกันกับดุจดาว ถ้าโลกใบนี้ไม่มีณัฐวุฒิ เธอเธอก็คงไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อ เขาทั้งสองคน ขาดกันและกันไม่ได้ ชายหนุ่มสัญญาว่าจะรักและซื่อสัตย์ ต่อภรรยาของเขา และจะไม่มีวันทำให้เธอเสียใจ จบบริบูรณ์ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ